ไม่ถึง 10 คันในประเทศไทยที่มีออปชันพิเศษจ่ายเพิ่มถึง 300,000 บาท ก็คือ Lazer Light นะคะ เทคโนโลยีไฟหน้าใหม่ล่าสุดจาก BMW ล้อ Mac M Sport 22 นิ้วแบบอลังอลังใหญ่ๆ เต็มๆซุ้มนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Caliper Brake M Sport สีฟ้าที่อยู่ทางด้านในนะคะ กิ๊บเก๋สุดๆ อีกด้วยค่ะ ช่วงล่างของตัวรถนะคะที่เป็น Adaptive M Sport นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ความนุ่มนวลที่เขาให้นะคะ ประตูดูด เครื่องเสียง จอแบบนี้นะ มันเป็น experience ที่ไม่ได้น้อย ไม่ได้ลดลงไปจากความเป็น Luxury Sedan เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ทุกคนค่ะ เรากำลังอยู่ในไลฟ์สดนะคะ แบบสดๆ เรียวๆ จากโชว์รูมของ Benz Motor Mall ถนนรัชดาภิเษกค่ะ และรถที่เน้งพามาให้ทุกคนได้เจอกันแบบสดๆ วันนี้นะคะ ต้องยอมรับว่าเด็ดจริงๆ สุดจริงๆนะคะสำหรับสาย SUV เรียกได้ว่าหายากที่จะหาคันไหนที่เด็ดกว่าคันนี้ค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะคือ BMW X5 30d M Sport นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นใหม่ล่าสุด G05 นะคะ The All New BMW X5 นั่นเองนะคะ เป็นตัวโฉมใหม่โฉมปัจจุบันบนโชว์รูมนะคะ แล้วที่สำคัญคือล็อตนี้เนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะคะ ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปออกรถใหม่ที่ศูนย์เนี่ยมันจะเป็นการ mix ระหว่างระบบดีเซลกับระบบไฮบริดนั่นเอง ซึ่งไม่ใช่ว่าไฮบริดไม่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยมีความรักในเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็จะต้องหารถในเจเนอเรชันนี้ค่ะ แต่นะคะที่เด็ดกว่า X5 คันที่เน้งเคยรีวิวไปนะสำหรับ G05 เนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะคะคันหนึ่งนะคะ แต่คันนี้ถามว่าทำไมถึงเด็ดกว่าโอ้แม่เจ้า คันนั้นนะคะเป็นตัวประกอบในประเทศนะคะ คันนี้เป็นตัวประกอบนอก ซึ่งในตอนเปิดตัวเนี่ยเปิดตัวออกมาลูกค้าคนนี้ซื้อออกมา 5,699,000 บาท 5699 นะคะ แล้วคันนี้พิเศษยังไงนะคะ ไม่ถึง 10 คันในประเทศไทยที่มีออปชันพิเศษจ่ายเพิ่มถึง 300,000 บาท ก็คือ Lazer Light นะคะ เทคโนโลยีไฟหน้าใหม่ล่าสุดจาก BMW ซึ่งปกติเนี่ยจะต้องซื้อรถอาจจะเป็นตระกูล M หรืออาจจะเป็น X7 ขึ้นไปถึงจะได้ออปชันตัว Lazer Light นะคะ แต่คันนี้เป็น X5 ไม่ถึง 10 คันในประเทศที่มาพร้อมกับ Lazer Light นั่นเอง ว้าวๆมากๆนะคะ วันนี้นี้จะพาทุกคนมาชมกันในไลฟ์แบบสดๆกันเลยว่า ตัวประกอบนอกดีกว่ายังไง ตัวนี้ที่เป็น G05 น่าใช้ขนาดไหน คือบอกให้ได้เลยว่า ออปชันเนี่ย Luxury เหมือนแบบ Luxury Sedan เลยนะ SUV ในสมัยนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมไลฟ์สดกันเต็มๆเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ ถามกันเข้ามาเลยนี่จะคอยอ่านคอมเมนต์ไปด้วย แล้วก็คอยตอบคำถามของทุกๆคนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาทำความรู้จักกับ BMW X5 นะคะ ในโฉม G05 กันสักนิดนึงค่ะ G05 แน่นอนยิ่งใหม่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็น X5 ที่ใหญ่ที่สุดที่ BMW เคยสร้างมานั่นเอง ทั้งยาวกว่าสูงกว่ากว้างกว่านะคะ ตัวโฉมก่อนนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่แบบอลังการมากมายนะคะ นอกจากตัว Laser Light ตัวนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับตัวกระจังหน้า ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น Signature Look ของ G05 เลยนะคะ ก็คือกระจังหน้าที่ใหญ่โต คือแบบสูงยาวดูดุดันประหนึ่งว่าแบบพยายามจะกินหัวรถคันข้างหน้าเข้าไปยังไงอย่างนั้นเลย แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับรุ่นน้องตระกูล X นะคะ ที่ออกมาใหม่ก็จะเป็นตัวกระจังใหญ่ๆแบบนี้ นอกจากกระจังจะใหญ่อลังการแล้วเนี่ยนะคะ มันยังมาพร้อมกับตัว Active Kidney Airstream ก็คือระบบรีดอากาศนะคะ เพื่อทำให้รถคันนี้ถึงแม้จะใหญ่อลังการบึกบึนขนาดไหน แต่ว่ามีระบบรีดอากาศเข้าไปนะคะทำให้มีค่าต้านทานอากาศที่ต่ำด้วยนั่นเองค่ะ ดีไซน์ของ M Sport นะคะ ที่เป็นชุดแต่ง M Aerodynamics ของคันนี้ก็เรียกว่าหล่อมากๆนะคะ ตั้งแต่ตัว กันชนหน้าที่เป็นจะเห็นว่าเป็น detail สีดำๆ เน้นความเป็นเหลี่ยมๆ เน้นลายเส้นเป็นเลขาคณิต เป็นแนว geometry ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวไฟ หน้านะคะที่เป็น fog lamp ทางด้านล่างก็จะเป็นสีดำๆใหญ่ๆนะคะ เลี้ยวมานะคะเราก็จะเห็นจุดเด่นแตกต่างจุดแรกเลยระหว่างตัวประกอบนอกกับประกอบในนะคะ ตัวประกอบนอกตัวนี้ได้ล้อแม็ก M Sport 22 นิ้วแบบอลังอลังใหญ่ๆ เต็มๆซุ้มนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Caliper Brake M Sport สีฟ้าที่อยู่ทางด้านในนะคะ กิ๊บเก๋สุดๆอีกด้วยค่ะ ดูดีไซน์รอบคันกันนิดนึงนะคะ ด้วยความเป็น M Sport นะคะ จะเห็นว่าลายของล้อแม็กของเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นเส้น โครเมียมตัดกันกับเส้นสีดำนะคะ สลับกันนะคะ แล้วก็มีโลโก้ M Sport ด้วย แน่นอนนะคะ ลายเส้นสีดำที่อยู่ที่ล้อแม็กเราจะเห็นมัน resemble อยู่รอบๆคัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวคิ้วโครเมียมโทษค่ะคิ้วสีดำนะคะ High Gloss Black นะคะ รอบตัวกระจกนะคะ คิ้วหลังคาเอยนะคะ เหล่านี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเส้นสายของ M Sport นะคะ ถึงความเป็นเส้นคิ้วสีดำเงานั่นเองนะคะ ในขณะที่ซุ้มล้อเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับบอดี้ของตัวรถค่ะ เรียกได้ว่านะคะเป็น SUV ที่มีความแบบ สปอร์ตดูล้ำนะคะดู adventure นะคะในขณะเดียวกันไม่ได้ดูเทอะทะเลยนะคะด้านหลังหล่อมากนะคะตั้งแต่ไฟท้ายที่ออกแบบมาได้ดูสปอร์ตมากแล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะมีกันชนนะคะที่เป็น M Sport แล้วก็ diffuser ด้านหลังนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถอีกด้วยปลายท่อสองข้างเนี่ยปกติปลายท่อ BM จะเป็นวงกลมนะคะแต่ว่า เสาะของตัว G05 เนี่ยปลายท่อจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะลงมาสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะนอกจากนั้นเรายังจะเห็น detail ของความเป็นกล้องนะคะทั้งกล้องหลังกล้องหน้าแล้วก็กล้องที่อยู่ตรงกระจกมองข้าง2จุดนะคะอันนั้นก็คือเป็น all round camera นะคะกล้อง360องศาซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเปิดดูหน้าจอกันตอนที่เราอยู่ในรถนะคะรีวิว SUV นะคะแน่นอนต้องให้ความสำคัญกับฝาท้ายและพื้นที่เก็บของทางด้านหลังนะคะซึ่งแน่นอนค่ะถ้า X5 ไม่ใหญ่เนี่ยก็ไม่ต้องหารุ่นไหนใหญ่แล้วนะคะใหญ่ใส่ของได้อลังการแน่นอนนะคะแล้วจุดเด่นของ X5 เนี่ยตั้งแต่ตัวโฉมเก่าก็คือตัวที่กั้นสัมภาระตรงนี้นะคะมันจะแยกออกจากตัวด้านบนแต่ของโฉมที่แล้วเขาเป็นแบบ manual ถูกไหมคะเราจะเปิดมือแต่ตอนนี้ไม่มี handle เปิดมือแล้วก็คือจะเป็นการเปิดด้วยระบบไฟฟ้า นะคะนุ่มๆแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ แวะตอบคอมเมนต์กันบ้างนะทำไมคอมเมนต์เราไม่ขึ้นอีกแล้วนะ วันนี้ สวัสดีค่ะโอเคขึ้นแล้วค่ะสวัสดีค่ะนะคะคุณธวัชชัยคุณเจษดาบอกเสียงเบานะเพราะอะไร รถสวยทุกคันเห็นแล้วชอบ รถสวยมากนะคะทุกๆคนที่คอมเมนต์เข้ามาขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวรอฟังในส่วนของคำถามเพิ่มเติมนะคะเปิดไว้อย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะใครที่แวะเข้ามาเดี๋ยวตอนอยู่ข้างหลังเราพับเบาะเราก็จะได้เห็นช่องใส่สัมภาระแบบใหญ่ๆคราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันเลยภายนอกนะใช่ไหมคะตัวประกอบนอกตัวนี้นะ recap ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งที่ท็อปจากตัวประกอบในเลยนะคะนอกจากล้อแม็กขอบ 22 นะคะแล้วก็ ไฟหน้า Laser Light นะคะซึ่งเป็นไฮไลท์เลยมีไม่ถึง 10 คันในไทยภายในยังมีออปชั่นแบบ limited อีกเยอะเลยที่ตัวประกอบนอกมีแล้วตัวภายในไม่มีตัวประกอบในไม่มีนะคะมาดูกันเลยก่อนอื่นเข้าออกรถเนี่ยเราใช้ตัว Comfort Access นะคะพกกุญแจไว้ในกระเป๋าแล้วเราก็แค่สัมผัสด้านในเปิดหรือว่ารูดเพื่อล็อกปิดนะคะง่ายๆ โอ้โหทุกคน หล่อมากสวยมากนะคะอ่ะเริ่มที่ดีไซน์กันก่อนเลยภายนอกเนี่ยเขาเรียกชุดแต่ง M Aerodynamics ในขณะที่ภายในเนี่ยเราเรียกว่า M Sport Design นะคะ ภายในก็จะเป็น M Sport ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย M Sport นะคะ ก็จะมีออปชันเยอะๆ อย่างเช่นตัวหน้าจอกลางนะที่ใหญ่อลังการนะคะ หรือว่าตัวหน้าจอแดชบอร์ดนะคะ ซึ่งเป็น BMW Live Cockpit ก็คือเหมือนกับ cockpit ของนักบินที่แสดงผลทุกอย่างเป็น Live Real Time นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีอีกจอหนึ่งอยู่ทางด้านบนก็คือ Head Up Display เรียกได้ว่าเฉพาะด้านหน้าเนี่ยก็คือ 3 จอเข้าไปละรายรอบคนขับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเต็มๆอีกทีหนึ่งนะคะ M Sport Design มีอะไรบ้างนอกจากพวงมาลัยนะคะ Scrub Plate นะคะก็ยังเป็น M Sport นะคะ แล้วก็ตัว แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นหนังรุ่นใหม่นะ อย่างใน generation ก่อนๆเนี่ยเขาก็จะใช้หนังดาโกต้านะคะ gen ใหม่ก็จะเปลี่ยนเป็นหนังเวอร์เนสกานะคะ แล้วก็ลายไม้ สำหรับรุ่นประกอบนอกนะคะ ก็จะเป็นลายไม้แบบ fine line นะคะ ผิว gloss ก็คือเป็นไม้ ผิวแนวนอนนะคะ ลายไม้ละเอียดนะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นตัวประกอบในเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ลาย tetragon นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งข้างในกัน เราไปสัมผัสประสบการณ์แบบเต็มๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญมานั่งข้างๆเน้งเลยค่ะ เวลาดูไลฟ์ของเน้งนะคะเน้งอยากให้ทุกคนเนี่ย imagine นะคะ จินนิดหนึ่งนะคะว่ากำลังนั่งอยู่ในรถเนี่ยค่ะไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเร็วๆนี้นะเราจะมีการไลฟ์แบบ VR นะคะ สมจริงนะคะ ตอนนี้ต้องพัฒนากันหน่อยนะคะ เข้ามาในรถแล้วเดี๋ยวจะขอ เปิดหลังคาให้ดูหน่อยนะคะ รุ่นใหม่ๆเนี่ยปุ่ม Start Stop นะคะ และปุ่ม Control ทุกอย่างมันถูกรวมกันอยู่ใน Control Panel ตรงนี้เลยก็จะดูเป็นระเบียบดีนะคะเน้งชอบ เหยียบเบรกกดปุ่ม Start นะคะ เปิดหลังคานะคะ ตัวท็อป 30D M Sport ค่ะ มาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Roof ซึ่งเต็มบานอลังใหญ่มาก คือลากยาวมากจากข้างหน้าไปจนถึงข้างหลังสุดเลย แล้วก็ชอบมากตรงที่บานของคนนั่งหลังใหญ่กว่าบานของคนนั่งหน้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะมีเส้นสีดำแบบคาดแล้วแบบรกสายตานะคะ เปิดเรียบร้อยได้แสง Studio Light นะคะ เปิดอีกครั้งหนึ่งคราวนี้สามารถที่จะได้อากาศนะคะ กินบรรยากาศนะคะ ทุกอย่าง ได้เรียบร้อยนะคะ คุณจอยส่งดาวให้ 75 ดาวด้วยปลื้มปริ่มนะ วันนี้มีเงินกินกาแฟแล้วมีความสุขมาก นะคะ เปิดหลังคาเรียบร้อยนะคะ ภายในต้องบอกว่าล้ำสุดๆ ล้ำมากอะมาดูจอใหญ่กันเลยนะคะ ซึ่งตากล้องเราเข้าไหวไหม เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ปึ๊บนะคะ นี่คือมีความอลัง มีความ touch นะคะ ทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนะ ครบหมดนะคะ มีการ Screen Mirroring ก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อมือถือของเรานะคะ กับตัวรถนะคะ แล้วก็เอาภาพที่อยู่บนจอเราเนี่ยขึ้นมาบนนี้ได้ด้วยนะคะ นี่คือ all round camera คือเนื่องจากประตูเราบานหน้าเปิดอยู่ให้ตากล้องยื่นกล้องเข้ามา เราจะเลยจะไม่เห็นฝั่งนี้นะคะ แต่จริงๆก็คือกล้อง 360 องศารอบคัน รวมทั้งกล้องหน้ากล้องหลังทั้งหมดเลยที่เราสามารถที่จะ เห็นตัวนี้ได้นะคะ นอกจากตัวจอหลักนะคะ ซึ่งใหญ่อลังการนะ มีแอปต่างๆที่แบบเราสามารถที่จะใช้ได้นะคะ ด้วยความแบบ ล้ำสมัยมากๆนะคะ แบบนี้ตัวหน้าจอของ คนขับนะคะ ที่เรียกว่า BMW Live Cockpit เนี่ยก็ work มากๆ ก็คือมันก็จะไม่มีเข็มอีกต่อไปแล้วนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเป็นจอแบบดิจิตอลทั้งหมด แล้วก็สามารถที่จะปรับเลือกฟังก์ชันต่างๆนะคะ ได้ง่ายโดยปุ่มที่อยู่ที่พวงมาลัยนั่นเองนะคะ เลือกเมนูเลือกวิทยุนะคะต่างๆ ก็คือสามารถที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้เลย นอกจากนั้นก็ยังมีการควบคุมอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือ gesture control เราสามารถที่จะส่งสัญลักษณ์นะคะ บอกจอเขาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ในการสั่งการจากมือของเราได้ด้วยนะ แบบนี้ตึ้ง ตึ้งนะคะ แบบ next next song หรือเพิ่มเสียงนี้นะคะ ลดเสียง ก็คือสามารถที่จะทำได้ ส่วนอีกจอหนึ่งที่ฉายอยู่บนอากาศคืออะไร คือ head up display นะคะ มันจะเป็นเหมือนโฮโลแกรมนะคะ ที่เวลาที่เราขับรถเนี่ย เราสามารถที่จะเห็นค่า ความเร็วนะคะ หรือ navigation หรือข้อมูลอื่นๆ นิดหน่อยนะคะ อยู่บนอากาศได้ ที่เขาเรียกว่า head up display ก็คือเราไม่ต้องก้มหน้าลงมาดูหน้าจอนั่นเอง เราก็เงยหน้าขับรถของเราปกติ แล้วก็เห็นข้อมูลที่สำคัญเหล่านั้นเนี่ยฉายอยู่กลางพื้นถนนเลยทีเดียวนะคะ อีกอันหนึ่งที่เด็ดมากๆนะคะ คือส่วนของ Entertainment นะคะ นอกจากเราจะเชื่อมต่อมือถือของเรากับตัวรถเล่นเพลงอะไรได้อย่างเพราะพริ้งแล้ว เครื่องเสียงของตัวนี้ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ ซึ่งมีมาเฉพาะในตัวประกอบนอกด้วยนั่นเองนะคะ อ่ะโอ้เรียกว่าออปชันเยอะมาก รีวิวกันไม่หมดเลยทีเดียวนะคะ นอกจากเครื่องเสียงนะคะ มีdetail อีกอันนึงที่จะพาไปดูคือ นึกภาพออกมาสมัยก่อนเนี่ย รถ ที่จะเป็นประตูดูเนี่ย จะต้องเป็น Luxury Sedan ไม่ S Class ก็ Series 7 นะคะ แต่ค่ะแต่ อุ้ยแรงไปหน่อยไม่ทันได้ดูดนะคะ X5 คันนี้ค่ะทุกคน นี่ รึบ รึบนะคะ เป็นประตูดูดนะคะที่เป็น feeling grip ที่หรูหรามากๆนะคะแล้วบอกเลยว่าด้วยทั้งความกว้างของตัวรถนะคะช่วงล่างของตัวรถนะคะที่เป็น Adaptive M Sport นะคะขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ความนุ่มนวลที่เขาให้นะคะประตูดูดเครื่องเสียงจอแบบนี้นะมันเป็น experience ที่ไม่ได้น้อยไม่ได้ลดลงไปจากความเป็น Luxury Sedan เลยนะคะแต่ในขณะเดียวกันเราได้ความหรูหราทุกอย่างของความเป็น Luxury Sedan ในขณะเดียวกันเราได้สมรรถนะของความเป็น SUV เพิ่มขึ้นนะเวลาที่เราต้องการจะลุยเราต้องการจะขับเคลื่อนแบบ4ล้อนะคะขึ้นเขาลงห้วยต่างๆเราก็พร้อมเราได้ความกว้างขวางของพื้นที่เก็บของนะคะในแบบของ SUV ด้วยเรียกว่าคือ2ใน1เลยทีเดียวนะคะ
มีคนส่งดาวด้วย
มีคนให้ดาวด้วยวันนี้ดีใจจังเลย อ่ะโอเคมีอะไรอีกที่เราจะรีวิวกันอ๋อเรายังไม่ได้พูดเลยว่า Laser Light ดียังไงอะไรต่างๆนะคะ ตัว Laser Light ที่เขาเพิ่มมา 300,000 เนี่ยมันเป็นการใช้เทคโนโลยีใหม่เลยในไฟหน้านะคือถ้าเราพูดถึง generation ของไฟหน้านะสมัยก่อนเป็นหลอดฮาโลเจนขึ้นมาอีกอันนึงนะคะก็คือซีนอนก็คือเปลี่ยนชนิดของแก๊สที่ใช้ในหลอดไฟขึ้นมาอีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือเทคโนโลยี LED นะคะก็คือ Adaptive LED ที่เราเห็นกันหรือใน Benz ก็เป็น Multi Beam LED นะคะอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการ shift generation อีกยุคนึงแล้วของไฟหน้านะคะก็คือตัว Laser Light นะคะตัวนี้จริงๆเทคโนโลยีมันก็ยังไม่ได้เข้าใจสักเท่าไหร่นะแต่โดยรวมเนี่ยก็คือเขาใช้แสงเลเซอร์สะท้อนกับกระจกที่อยู่ในดวงไฟนะคะแล้วเปลี่ยนแสงสีน้ำเงินให้กลายเป็นแสงสีขาวค่ะแต่เป็นแสงสีขาวที่มีความเข้มข้นกว่าแสงธรรมดาเนี่ยจะกี่เท่านะจำไม่ได้แล้วนะแต่ว่ามีความส่องได้ไกลนะคะกว่า600เมตรนี่เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เน้นความสว่างนะได้ใช้รถคันนี้ออฟโรดจะบอกว่าคุ้มมากๆกับ 300,000 บาทที่เจ้าของรถคนแรกเขาจ่ายไปตอนออกรถนะคะแต่ตอนนี้คือเราไม่ได้ต้องจ่ายนะ 300,000 เพิ่มเนี่ยจะบอกว่าเลิศทุกอย่างนะคะขายราคาเดียวกับคันที่แล้วเลยอ่ะยิ่งกว่าคุ้มนะคะคือออกห้างมาเนี่ยนะคะตัวประกอบนอกแพงกว่าตัวประกอบในประมาณ2ล้านนะล้านกว่านะคะล้านกว่าแล้วนะแล้วรวม Laser Light อีกนะเป็นเกือบ2ล้านนะคะทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ขายแค่4,900,000 เท่านั้นถึงต้องใส่ในแคปชั่นว่าขออนุญาตให้ท่านที่พร้อมก่อนนะคะเพราะว่าสเปคแบบนี้นี่คือเด็ดจริงๆแล้วก็หาไม่ได้อีกแล้วอะโมเสร็จแล้วพาไปดูข้างหลังกันต่อนะคะ ว่ากว้างขวางขนาดไหนนะคะสำหรับ X5 นะคะ อย่าลืมนะคะคันนี้เป็น Pure Diesel นะซึ่งถ้าไปออกรถใหม่ในศูนย์นะคะมันก็จะเป็น ตัว Mild Hybrid นะคะ เป็นตัวที่ผสมผสานเทคโนโลยีไฮบริดลงไปกับตัวดีเซลนะคะ กว้างขวางค่ะทุกคนอย่างที่บอกนะคะ ยิ่งเขาสร้าง generation ใหม่ๆ เขาก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น G05 ก็จะเป็น X5 ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมานะคะ Leg Room Head Room เหลือเฟือ ยิ่งเป็นหลังคาแก้วเนี่ยได้อีก 5 เซนนะคะ ด้านข้างมีม่านข้างนะคะ เพิ่ม Privacy แล้วก็แน่นอนด้านหลังพับได้ใส่ของได้เยอะนะคะ กว้างๆ ฟินๆ สบายๆ เลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ โอ้โห ดูสิคะใส่เข้าไปยาวๆนะคะ ตัว compartment ตัวนี้เอาออกได้นะคะ ใส่เข้าไปยาวๆจากข้างหน้าไปถึงด้านหลังเลย หามาได้ยังไงนะรถอย่างนี้นะคะ บอกเลยนะ ใหม่เอี่ยมอ่องนะคะ วิ่ง 40,000 กิโล BSI เหลือถึงปี 2025 ยาวไปนะคะ ใช้ไปเลยค่ะอีก 3 ปี ไม่ต้องเผื่อเงินงบประมาณอะไรใดๆ ไว้ซ่อมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเคนะคะ คันนี้นะคะ นอกจากนะคะตัว BSI ที่เหลือถึงปี 2025 100,000 กิโลนะคะ คันนี้ยังได้warranty ถึง 200,000 อีกด้วย ใครที่ออกไปและคิดว่าจะเอาไว้ใช้เป็นหลักใช้เดินทางไกลนะคะ คุ้มแน่นอนแค่ค่า warranty ก็ประหยัดเยอะแล้วนะคะแล้ว Benz Motor Mall ยังมอบให้กับคุณเพิ่มเติมอีกก็คือแพ็กเกจนะคะสปาค่ะ ทั้งเคลือบแก้วนะคะ สปาภายนอกภายในเป็นเวลาถึง 2 ปี 4 ครั้งด้วยกัน แล้วก็ยังมีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ ทั่วประเทศให้ 1 ปีอีกด้วยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่า เต็มนะคะมากๆ rare ที่สุดของ rare นะ ประกอบนอกไม่พอเป็นตัวประกอบนอกที่มี laser light นะคะ หายากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ โทรมาหาเราได้เลย 092-924-5641 หรือ add ไลน์เข้ามาได้ที่ เครื่องหมาย at นะคะ แล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม @BenzMotorMall และเช่นเคยถ้าหากมาดูไลฟ์นี้ หรือโทรมาหาเรานะคะ แล้วปรากฏว่าน้องถูกจองไปแล้ว ซึ่งเป็นไปได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าสเปคแบบนี้มันหายากนะคะ ก็สามารถกดเข้าร่วมกลุ่ม Line Open Chat ของเราได้ ในนั้นจะมีอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดนะคะ คือบางครั้งเนี่ยรถเข้ามาปุ๊บ ยังไม่ทันได้ล้างนะคะ ทีมงานเขาถ่ายอัพ Open Chat เลย ในขณะที่ไลฟ์สดเนี่ยก็ต้องรอคิวแน่งว่างใหม่ติดลูกค้าบ้างละอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใน Open Chat มีโอกาสที่จะจบจองล็อกตัดสินใจก่อนใครเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เนงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ